ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 พระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญในสังคมไทยทั้งในด้านความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมต่างๆที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานส่งผลต่อวิถีชีวิตและค่านิยมของคนไทยรุ่นต่อรุ่นกลุ่ม BJC Big C ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยจึงจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยนอกจากนี้ยังมุ่งส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของไทยให้ยั่งยืนพิธีในครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของกลุ่ม BJC Big C ในการสนับสนุนชุมชนและศาสนาเพื่อส่งเสริมความสามัคคีและสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินายอัศวินและนางถาปณีเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่และกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม BJC Big C พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในชุมชนใกล้เคียงร่วมอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายในพิธีพระกฐินพระราชทานณพระอารามหลวง5แห่งทั่วประเทศประกอบด้วยวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรวัดเซกาเจติยารามจังหวัดบึงกาฬวัดแก้วโกรวารามจังหวัดกระบี่วัดอัมพวันเจติยารามจังหวัดสมุทรสงครามวัดราชสิทธารามราชวรมหาวิหารจังหวัดกรุงเทพมหานคร นางสาวกรวรรณเตมียสรรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาเชิญชวนผู้มีความสนใจและมีใจรักในศิลปะเข้าร่วมการประกวดวาดภาพครั้งที่ 23 ประจำปี 2567 หัวข้อศรีราชาเมืองน่าอยู่เมืองน่าเที่ยวในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ณ สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาโดยผู้เข้าร่วมประกวดสามารถยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปณสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาซึ่งเปิดรับสมัครทุกระดับตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปชิงเงินรางวัลกว่า 300,000 บาทพร้อมกิตติบัตรจากศิลปินแห่งชาติและผู้ทรงคุณวุฒิมากกว่า 13 ท่าน กรุงเทพ 18 พฤศจิกายน 2567 เตรียมตัวพบกับมหากาพย์แห่งศึก e-sport ในประเทศไทย ด้วยความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่าง True Corporation และ Lotus จัดการแข่งขัน The Ultimate Battle Lotus X True 5G Esport Tournament 2024 รับรองโดย Garena ROV Thailand ซึ่งเป็นการรวมยอดฝีมือ ROV 64 ทีม จากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ 2 รายการ ได้แก่ 32 ทีมจาก Lotus X True 5G Tournament 2024 และ 32 ทีมจาก True 5G Esport Tournament 2024 ที่ผ่านมา โดยผู้เข้าแข่งขันจะมาต่อสู้กันในรอบสุดท้าย ณ โลตัสสาขารังสิต วันที่ 14 ธันวาคม 2567 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 850,000 บาท พร้อมโอกาสก้าวสู่นักกีฬามืออาชีพต่อไป สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456